เห็นของพี่น้องประชาชน ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองในเรื่องของการบุกรุกถนนสาธารณะเหล่านี้ได้รับอนุญาตจากใครที่ไหน เพราะเราเช็คจากจังหวัดแล้วจังหวัดก็ไม่ได้อนุญาต สาม ในเรื่องของอิฐหินดินทราย ที่เกิดขึ้นนะครับ เหล่านี้ นำไปใช้ประโยชน์อะไรอย่างไร เป็นประโยชน์ของบริษัทหรือเป็นประโยชน์ที่เข้าอุตสาหกรรมฉัตรหรืออุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลผมจึงนำมาเพื่อร้องกับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เพื่อท่านโปรดพิจารณาวินิจฉัยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วย ไม่ว่าจะเป็นตำรวจเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ว่าในเรื่องของหน่วยงานต่างๆที่เข้าไปดำเนินการ เพราะ ที่ผมกราบเรียนเบื้องต้นว่า East Water มีหน่วยงานทั้งเอกชน ทั้งรัฐวิสาหกิจเข้าไปถือหุ้นอยู่มากมายเพราะฉะนั้นการที่หน่วยงานจะเข้าไปสอบสวนได้จะต้องเป็นหน่วยงานที่สอบสวนกลาง และสามารถดูแลได้หลายๆส่วน จึงเป็นที่มาของการนำเอกสารเหล่านี้มาร้องกองบัญชาการสอบสวนกลางแต่ส่วนหนึ่งผมก็นำไป นำไปเสนอให้กับกระทรวงมหาดไทยในวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อรับทราบปัญหา และก็จะร้องไปยังกลต.ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือ ดี เอส ไอ เพื่อดำเนินการกระบวนการนี้ต่อไป เพราะพี่น้องประชาชนเขาเดือดร้อน และที่เดือดร้อนก็เพราะว่าขณะนี้ East Water ก็ยังเปิดดำเนินการอยู่ การประปาภูมิภาคก็ยังถือหุ้นอยู่ การนิคมอุตสาหกรรมก็ยังถือหุ้นอยู่แต่กระบวนการที่ดำเนินการนั้นทำให้พี่น้องประชาชนเขาเดือดร้อน และไปบุกรุกสถานที่สาธารณะ ไปทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นอิฐหินดินทรายที่ขุดลงไปลึกนั้นไปอยู่ตรงไหน ใครได้ประโยชน์ และการขายน้ำปัจจุบันก็ยังดำเนินการอยู่ให้กับนิคมอุตสาหกรรมทั้งหมดทั้งมวล จึงเป็นที่มาที่พี่น้องประชาชนมาร้องผมเพราะเขาเคยร้องมาแล้วร้องมาหลายปีแล้วแล้วเรื่องมันก็เงียบหายไปเรื่อยๆเขาเท่าที่ผมทราบเขาร้องหน่วยงานระดับจังหวัด
ร้องที่ไหนครับก่อนหน้านี้
ก็เรื่องก็เงียบไปเขาก็บอกว่ามันเงียบไปเขาร้องในระดับส่วนกลางเรื่องก็เงียบไป เหมือนที่ผมที่ผมกราบเรียนให้ครับว่าเพราะว่ามีหน่วยงานราชการเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่หลายหน่วยงาน และขณะนั้น East Water ก็เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ด้วย ผลกระทบจึงมากมายวันนี้จึงมาร้องที่กองบัญชาการสอบสวนกลางและกระทรวงมหาดไทยในวันพรุ่งนี้และกลต.และ ดี เอส ไอ เพื่อตรวจสอบเรื่องนี้ให้ชัดเจนเป็นประโยชน์กับประเทศชาติมากที่สุดเท่าที่จะทำได้จึงมาร้องเรียนวันนี้ครับ
ทางผู้ผู้เสียหายที่เขามาร้องร้องทุกข์ทางคุณสนธิญาเนี่ย เอ่อแล้วคุณสนธิญามาในนามของ ตัวแทน
เป็นประชาชนส่งเรื่องมาที่ผมส่วนหนึ่ง แล้วก็หน่วยงานราชการเองเขาก็ข้องใจอยู่หน่วยหนึ่งเช่นกัน ว่าการดำเนินการนั้นเป็นไปตามกระบวนการกฎหมายใดอย่างใด เพราะที่ผมกราบเรียนนะครับว่า East Water มีหน่วยงานซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจ ของราชการเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ จำนวนเกินเกือบเกือบครึ่งหนึ่งก็ประมาณ สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการตรวจสอบอะไรก็ตามจึงต้องใช้หน่วยงานที่เป็นกลาง และก็สามารถตรวจสอบในมุมกว้างได้อย่างกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเข้าไปดำเนินการเพื่อให้ผลการดำเนินการออกมาได้ชัดเจนมากที่สุดว่าไม่ว่าในเรื่องการบุกรุกถนนหนทางที่สูญหายไปจากน้ำไม่ว่าในอิฐหินดินทรายไม่ว่าในเรื่องการขออนุญาตขออนุญาตจากใครที่ไหนอย่างไร ให้มันชัดเจนขึ้นก็จะทำความสะดวกหรือชัดแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆหรือพี่น้องในจังหวัด ระยอง ได้ รับทราบข้อมูลที่ชัดเจน เพราะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในรัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ ซึ่งจำเป็นจะต้องทำประชาพิจารณ์ได้รับความความคิดเห็น แต่โครงการนี้เท่าที่ผมทราบไม่ได้ ทำประชาพิจารณ์หรือรับความความคิดเห็นและเป็นที่มาของปัญหาในปัจจุบันที่เกิดขึ้น จึงกราบเรียนนะครับ
อย่างนี้ทางตำรวจได้รับเรื่องเรียบร้อย
ทางทางน้องเองเขาได้ส่งเรื่องขึ้นไปข้างบนเพื่อรับเรื่องไว้เรียบร้อยแล้ว
พนักงานผู้บัญชาการ
นะครับ ทางสำนักงานผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
ได้ลงรับเรื่องมาแล้ว
ได้ลงรับเรื่องไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อดำเนินการต่อไป นะครับจึงขอบพระคุณนะครับ